คลิปวันนี้จะพูดถึงเรื่องการเลือกประเภทเลเซอร์ในการรักษานะคะ ก็คือเราจะรักษาคนไข้เนี่ยเรารักษาตามปัญหา อย่างเคสคนไข้เคสนี้เนี่ยปัญหาของเขาที่ที่หมอเห็นวันนี้นะเขาก็จะมีรอยดำเนาะมีรอยแดง นะคะ มีรูขุมขนกว้าง มีสิว อ่า สิวก็จะเป็นลักษณะแบบสิวผดเล็กๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ที่บริเวณใบหน้าเนี่ยก็ยังมีสิว อีกหลาย เล็กๆเต็มเลยตามกรอบหน้าด้วยนะ อันนี้การใช้เลเซอร์เนี่ยจริงๆในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีแล้ว เลเซอร์ค่อนข้างจะมี ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง แล้วก็ใช้งานง่าย ในการทำเลเซอร์เบื้องต้นเนี่ยหมอแนะนำว่าใช้เลเซอร์แบบไม่มีแผลเขาเรียกว่า non ablative laser ซึ่งก็ใช้งานได้ง่าย ออกฤทธิ์ได้ดี เห็นผลค่อนข้างเร็วนะ เราสามารถใช้ได้คนไข้ไม่ได้เจ็บหลังทำไม่มีแผลเลยนะ ตัวเนี้ยที่หมอจะเลือกทำให้ก็คือเขาชื่อว่า เลเซอร์เม็ดสีหรือ Q switch พวกนี้ก็จะเป็น gold standard ในการรักษาเนาะอ่ะอันนี้เริ่มต้นในการรักษาเนี่ยเราก็ เลเซอร์จะเป็นประมาณนี้ ส่วนมากหมอจะ test ตัวเองก่อนที่จะทำ นะ เพราะว่าพลังงานของเลเซอร์บางทีมันไม่เสถียรมันบวกลบบวกลบ ตัวนี้ก็จะเป็นร้อนๆอุ่นๆนิดเดียวนะคะ ประมาณนี้ก่อนทำเราก็จะบอกคนไข้ก่อน หมอจะเริ่มตรงนี้นะ ความรู้สึกจะเป็น อุ่นๆประมาณนี้ไหวไหมคะ ไหวเนาะ ได้นะ อ่ะ นี้ก็ประมาณนี้ เราก็สามารถเริ่มทำหลังทำเนี่ย ระหว่างทำก็ไม่มี ไม่มีแผล นะ และหลังทำก็ไม่มีแผลด้วย คนไข้ก็จะนอน ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไร แล้วก็ เป็นเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจดีกว่านะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามถามหมออยู่ตลอดว่าเลเซอร์เนี่ยทำให้ผิวบางไหม เลเซอร์ทำเป็นอันตรายกับผิวในระยะยาวไหม ถ้าเราใช้เขาอย่างถูกวิธีนะ ใช้อย่างเข้าใจ ใช้ตามข้อบ่งชี้ทั้งหมดเนี่ยจะปลอดภัย แล้วก็เราก็จะได้ประโยชน์จากการรักษาด้วยเลเซอร์